แผ่นยาง NBR ไม่ได้มีดีแค่เรื่องการทนน้ำมันเท่านั้นนะคะ อย่างที่คุณทราบค่ะว่าแผ่นยาง NBR เป็นแผ่นยางที่มีคุณสมบัติที่โดดเด่นมากในเรื่องของการทนน้ำมัน เนื่องจากยาง NBR นั้นเป็นยางที่มีขั้วสูงมากทำให้ทนต่อน้ำมันไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืช น้ำมันสัตว์ น้ำมันเชื้อเพลิง อีกทั้งยังทนต่อน้ำรวมถึงสารละลายต่างๆ ที่ไม่มีขั้ว แต่คุณรู้หรือไม่ว่าแผ่นยาง NBR นั้นยังทนต่อการสึก และทนต่อการขัดถูได้อย่างดีเยี่ยมเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ยังมีอัตราการซึมผ่านของก๊าซที่ค่อนข้างจะต่ำมาก และยิ่งมีปริมาณอะคริโลไนไตรล์สูงมากเท่าไหร่ ก็จะมีอัตราการซึมผ่านของก๊าซที่ใกล้เคียงกับยางบิวไทล์เลยล่ะค่ะ และที่ Hyper Sheet เราก็มีแผ่นยาง NBR พร้อมจะส่งให้คุณค่ะ มาพร้อม Tensile Strength สูงกว่า เจ็ด เมกะปาสคาล ที่เราออกแบบมาแล้วว่าเหมาะสำหรับการใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรมมากที่สุด มี สอง สีให้คุณได้เลือกใช้ค่ะ ทั้งแผ่นยาง NBR สีดำ และแผ่นยาง NBR สีขาว ความหนาเริ่มต้นที่ หนึ่ง มิลลิเมตรจนถึง ยี่สิบห้า มิลลิเมตรค่ะ หน้ากว้างมีให้เลือกทั้ง หนึ่ง เมตร หนึ่งจุดสอง เมตร และ หนึ่งจุดห้า เมตรค่ะ หากคุณสนใจเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์แผ่นยาง NBR สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและสั่งซื้อได้ที่แบรนด์ Hyper Sheet ค่ะ